เมื่อพระบรมศาสดาทรงมายากรนิมิตรแห่งความฝันประการที่หจบแล้วพระเจ้าเปร์เซนติโกสลก็ทรงเล่านิมิตแห่งความฝันประการที่เจ็ให้พระบรมศาสดาสมัสมมาสัมพุทธเจ้าฟังต่อว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมอมชั้นได้ฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่งนั่งฟันเชือกอยู่บนเตียงเมื่อเชือกยันปลาย ปลายเชือกกขได้ตกลงมาอยู่ใกล้ๆเท้าของบุรุษผู้นั้นในตอนนั้นเองได้มีแม่สุนัขจิ้งจอกผอมโซตัวหนึง่งนอนอยู่ใต้เตียงที่บุรุษคนนั้นนั่งอยู่เมื่อแม่สุนัขจิ้งจอกเห็นปลายเชือกตกลงมามันหนึ่งกัดกินเชือกนั้นอย่างรอรอ่อเอโดยที่บุรุษผู้นั้น ไม่โรเรื่องเลยนี่มป็นแห่งความฝันนี้จะมีผลเป็นอย่างไรหรือพระเจ้าค่ะ <c oughs> เมื่อพระพรทรมศา,ศาสดาได้สดับตรัับฟังนิมิตแห่งความฝันประการที่เจ็ดของพระเจ้าประเสริที่โกโสลจบแล้วเราก็ทรงมายากรความฝันว่ามหาบาพิษผลของความฝันนี้ จะยังไม่เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์และในยุคสมัยที่ระศาสนาของเราจะเลยเรื่องเลืองอยู่จะจะมาเกิดขึ้นในานาคตการมาโลกถึงยุคเสื่อมคือเสื่อมจากศิลธรรมนี่นะจ๊ะในยุคนั้นพวกผู้หญิงจะพากันโลเลลุ่มหลงในผู้ชายเอาแต่แต่งตัว ชอบดื่มสุราชอบเที่ยวเตรไปตามถนนเห็นแกงเงินชอบทุศีนคือไม่มีศีนห้านะจ๊ะมีความประพฤติชั่วชา้าชอบแย่งจิงเอาทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความอยากลำบากแล้วก็อไปซื้อเหล้าดื่มกินกับชายชู้เหมือนดังสุนักจริงจอกผอมโซ ที่คอยกัดกินเชือกที่บุรุษนั้นฟั่นย่อนลงไปใกล้กเท้านั่นเองจะนั้นความฝันนี้จะไม่ทําให้เกิดภัยใดๆแก่มหาภพิษอย่างแน่นอนเพราะสิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นในอนาคตขอเชิญมหาภพิษตรับเล่าความฝันประการที่8ต่อไปเถิดาตามทันไหมจ๊ะ<า>นี่นะทันเนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่าอาัาศจรรย์เมือเงินเนาะเกี่ยวกับเรื่องความฝันนี่